สวนทุเรียนนะครับ ยกแปลงราคาหลักแสนมาแล้วครับท่านผู้ชม สามร้อย ตารางวานะครับ ในที่ดินมีบ้านหนึ่งหลังด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับ ทุเรียน ยี่สิบเอ็ด ต้นนี่ครับ อายุ สาม ปี สิบห้า ต้น หนึ่ง ปี หก ต้นนะครับ หนึ่ง ปี หก ต้นนะครับ มีสปริงเกอร์นะครับ ไม่มีสระน้ำนะครับ มีต้องเจาะบ่อบาดาลเอาเองนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับบ้านนะครับ รีโนเวทได้เข้าอยู่ได้นะครับ อยู่แหล่งชุมชน มีเพื่อนบ้านนะครับ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะกว้าง ยี่สิบ เมตรครับท่านผู้ชมครับ ห่างจากสุขุมวิท แปด กิโลเมตรนะครับ ห่างจากถนนเฉลิมบูรพาชนชลทิศนะครับ สี่ กิโลเมตร เข้าออกสะดวกสบายนะครับ ขายยกแปลง แปดแสน บาทนะครับ นี่ครับโฉนดนะครับ ฟรีค่าโอน ราคาต่อรองได้นะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับ นี่ครับตัวบ้านนะครับ ก็ปลูกทุเรียนไว้รอบๆนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนชอบบ้านสวนจริงๆนะครับ บ้านก็มีทรงนะครับ รีโนเวทได้สบายนะครับ ทุเรียนก็ใช้ได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม